ความโควิดยังไม่ทันหาย ความมาตรการ monkeypox อาจจะมาต่อ ต้องดูว่าจะจุดติดหรือไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ คือคิดว่าถึงมันจะดูในรูปแล้วมันเหมือนจะดูน่ากลัว แต่ว่ามันคือติดยาก แล้วก็คนที่ติดเชื้อนี้ในโลกนี้ ฝีดาษลิงหรือ monkeypox เนี่ยยังน้อย แต่ว่ามันเป็นอารมณ์ที่ตื่นตกใจ <laughs> จากโควิดมาก่อน แล้วก็เขาจะมีมาตรการอะไรอีกหรือไม่ เพราะว่าในไทยนี้ก็เริ่มเริ่มมีบ้างแล้ว ก็คือตามหัวข้อนี้ ต่างชาติติดฝีดาษลิงเข้าไทยต่อเครื่องไปออสเตรเลีย เฝ้าระวัง สิบสอง คนนี่ไง ความมาตรการ monkeypox นะ ไม่ใช่ตัวเชื้อนะ มาตรการ แต่ก่อนอื่นขอพูดเรื่องนี้ก่อนนะครับ มาดูนะครับ ความเอ่ออะไรของท่านนะครับ ก็คือเพราะว่าในวันเดียวกันนะครับ เอาเป็นว่าในเวลาใกล้เคียงกันละกัน ท่านก็ได้ชื่นชมนะครับ ชื่นชมคนในประเทศ และในวันเวลาใกล้เคียงกันละกัน ท่านก็ได้เตือนคนในประเทศด้วยนะครับ เอาความอะไรของท่านก่อนนะครับ ท่านก็บอกว่าชื่นชมคนไทยให้ความร่วมมือ มั่นใจไทยพ้นวิกฤตโควิด มอบสธจุดปรับกระบวนการรักษา กระบวนการบริการรักษาโรคทั่วไป ดูแลประชาชนให้แข็งแรงปลอดภัย เอ่อ ก็ดูดีนะครับ มอบก็คือจริงๆก็คือ อ่ะ โอเค สาธารณสุขไปทำคนเดียวแล้ว ตอนนี้ เมื่อกี้คืออารมณ์ชื่นชมนะครับ ตอนนี้อารมณ์เตือนแล้วนะครับ ท่านก็เตือนอีกเหมือนกันนะครับ เตือนประชาชนให้ความสำคัญและมีความจำเป็นในการสวมหน้ากากอนามัย ขณะนี้รัฐบาลยังไม่มีนโยบายให้ถอดหน้ากากอนามัยในพื้นที่สาธารณะ ก็วันนั้นน่ะ ท่านก็บอกเอง ขนาดผมยังใส่เลย มาต่างประเทศผมยังใส่ตลอดเลย ผมไม่เคยคิดจะไม่ใส่เลย ฉะนั้นไอ้เรื่องการไม่ใส่เนี่ย มันยังไงก็คือผมกังวลน่ะ ผมก็ต้องให้คนอื่นเขากังวลตามผมไปด้วยอย่างนี้หรือเปล่า อย่าลืมนะครับ ท่าน ท่านยิ่งลากมาตรการพวกนี้ต่อไปเนี่ย ต่อให้ท่านจะออกมา เอ่อ ชูผลงานแค่ไหน โอ้ยกเลิกนู่นนั่นนี่แล้วมีคนเข้าไทยมากขึ้นมากขึ้นน่ะ ต่อให้ท่านจะชูผลงานแค่ไหน แต่ท่านยังไม่เลิกมาตรการเนี่ยนะ มันจะเป็นการส่งผลเสียกับตัวท่านเอง เพราะว่าอย่างออสเตรเลียจิงโจ้เนี่ย ตอนที่เขายกเลิกแบบว่าสามารถให้คนจากต่างประเทศเข้าออสเตรเลียได้เนี่ยนะ เชื่อไหมว่าถึงแม้เขาจะยกเลิกให้แล้วก็ตามเนี่ย หลังจากนั้นมาน่ะเขาก็แพ้ ก็มีคนใหม่ขึ้นมา เออ ฉะนั้นก็คือเขาเลิกช้าไง <laughs> เออ แล้วมาดูความโควิดกันอีกอันนึงนะครับ ที่ญี่ปุ่นเขาเปิดให้คนไทยสามารถเข้าได้แบบทัวร์ใช่ไหม ไม่ใช่ทุกคน เข้าได้แบบแค่กลุ่มจำกัด เออ เราก็รู้ เพิ่งรู้นะว่ากลุ่มเล็กขนาดนี้ก็เข้าได้นะ แต่หัวข้อข่าวมันบอกว่า เอ่อ นักท่องเที่ยวไทยนำร่องทัวร์ญี่ปุ่น เปิดประเทศติดโควิด เอ๊ะ เปิดประเทศติดโควิด อันนี้เป็นรูปภาพของในข่าวนะครับทำไมเขาเอามาลงได้ล่ะ นึกว่าไม่ให้ถ่ายหน้าอะไรตามที่กฎใหม่เขาเพิ่งออกหรือไม่เกี่ยวอันนี้คือรูปจากญี่ปุ่น ก็คณะนักท่องเที่ยวไทยที่เดินทางไปญี่ปุ่นตามโครงการเปิดประเทศถูกพบว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า นับเป็นกรณีแรกเลย หลังจากที่ญี่ปุ่นทดลองเปิดประเทศแบบให้คณะทัวร์เข้ามาญี่ปุ่นได้ เดี๋ยวนะเพิ่งจะเข้ามาก็ตรวจเจอโควิดแล้วแสดงว่ามาจากไหน คณะนักท่องเที่ยวไทยสี่คนมีแผนเดินทางไปเมืองฟุกุโอกะเบปปุและยูฟูอินเป็นเวลาสี่คืนห้าวัน เออถ้าพูดถึงทัวร์เราเราก็นึกแต่ว่าเป็นทัวร์แบบออกจากประเทศไทยไปแล้วก็นั่งรถบัสคันใหญ่ๆอันนี้คืออาจจะเป็นทัวร์แบบกึ่ง private หรือเปล่าเพราะว่ามีแค่สี่คนเอง อ่าทีนี้คณะนักท่องเที่ยวชาวไทยมาถึงจังหวัดโออิตะเมื่อวันที่ยี่สิบเก้าพฤษภาคมแต่หนึ่งในสี่คนมีอาการเจ็บคอไอแต่ไม่มีไข้และตรวจพบว่าติดเชื้อโควิดในเวลาต่อมาสงสัยจังเลยเขามีบังคับตรวจอยู่แล้วหรือว่ามีอาการก็เลยเลยไปขอตรวจ ทำให้ต้องระงับแผนการท่องเที่ยวทั้งหมดและนำตัวผู้ร่วมคณะอีกสามคนที่ยังไม่แสดงอาการป่วยไปกักตัวที่โรงแรมแห่งหนึ่งเนื่องจากเป็นผู้ใกล้ชิดผู้ติดเชื้อนี่ไงผู้สัมผัสเสี่ยงสูงเหมือนกันเลยเหมือนกับของไทยก่อนหน้านี้เลยนะครับ หัวหน้าคณะส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดนี้เอ่อบอกว่า ทางสำนักงานได้รับมือกับกรณีนี้ตามแนวทางปฏิบัติอย่างเคร่งครัดคือแทนที่จะได้มาเที่ยวนะต้องมากักตัวเอ่อขณะนี้นักท่องเที่ยวชาวไทยที่ติดโควิด สิบเก้า ได้รับการรักษาในโรงพยาบาลหากอาการดีขึ้นจะจะเดินทางออกจากจังหวัดได้เขาต้องกักกี่วันนะ แล้วก็เขาก็ขยายแล้วนะครับของเอ่อช่วงแรกเหมือนเฟสแรกก็คือให้สี่ประเทศซึ่งมีไทยใช่ไหมและพอเฟสถัดไปก็คือตั้งแต่สิบมิถุนาก็จะเพิ่มเป็นเก้าสิบกว่าประเทศละมั้ง เหมือนว่ากั้นพื้นที่ไว้สิบสองจังหวัดทุกคนต้องได้รับการฉีดวัคซีนโควิดเข็มสามแล้ว ก็ที่เอามาเล่าให้ฟังเพราะว่าความโควิดยังไม่ทันหายเลยนะครับท่านก็ยังคงต้องให้ประชาชนใส่หน้ากากกันอยู่นะครับยังไม่มีนโยบายให้ถอดในที่สาธารณะส่วนคนที่จะไปเที่ยวต่างๆอย่างเช่นญี่ปุ่นก็เอ่อเพิ่งจะเดินทางจากไทยแท้ๆ ก็ตรวจเจอว่ามีโควิดซะแล้วแสดงว่ามาจากที่ไหน แล้วก็กลับมาที่ข่าวหลัก ก็คือเดี๋ยวลงลิงก์ไว้ใต้วิดีโอนะครับสธ.จุดแจงชาวต่างชาติจากยุโรปติดเชื้อฝีดาษลิง ขณะที่มารอต่อเครื่องในไทยไปออสเตรเลียดีนะไม่ได้เข้ามา ถ้าเข้ามานี่ยิ่งยิ่งตื่นตกใจกว่านี้อีกเพราะว่าการรอต่อเครื่องเนี่ยก็คือจะอยู่ในพื้นที่ที่เขาจัดไว้ให้ต่อเครื่องเท่านั้นคือลงจากเครื่องมาปุ๊บเดินอยู่แต่ในฮอลล์นั่นแหละไม่ได้เข้าประเทศเลยถ้าบังเอิญเข้าประเทศขึ้นมาแล้วล่ะ สั่งเฝ้าระวังคนใกล้ชิดและลูกเรือสิบสองคนโดนไปด้วย โล่งผลตรวจต่างชาติต้องสงสัยเข้าภูเก็ตไม่ใช่ฝีดาษลิง เข้าภูเก็ตคือเข้าประเทศไปแล้วเหรอในนี้บอกว่ารอต่อเครื่องไม่ใช่เหรอ เอ้าแล้วไม่ใช่ฝีดาษลิงแล้วตกใจทำไมอ่ะเห็นไหมขนาดไม่ใช่ยังตกใจเลย ก็สรุปว่าตอนนี้ไทยยังไม่มีผู้ติดเชื้อฝีดาษลิงในประเทศ ก็จะยังปากแข็งอยู่นะครับแล้วเดี๋ยวพอมีเข้ามาแล้วปุ๊บก็จะเป็นยังไงโดยก่อนหน้านี้พบชาวต่างชาติหนึ่งรายที่เดินทางมาจากแถบยุโรปมาต่อเครื่องในไทยเพื่อไปออสเตรเลียมีการรอเปลี่ยนเครื่องแค่สองชั่วโมงไม่มีอาการอะไรแต่อ๋ออ๋อคนที่ตรวจเจอคือออสเตรเลียตรวจเจอ เอ่อพบว่ามีการติดเชื้อฝีดาษลิง ก็คือเลยสอบสวนโรคตามความเคยความถนัด ทำไทม์ไลน์จำได้ไหม <laughs> พบมีผู้สัมผัสใกล้ชิดบนเครื่องบินและลูกเรือสิบสองคน จึงเฝ้าระวังซึ่งผ่านมาเจ็ดวันก็ไม่มีใครมีอาการใดๆทั้งนี้ต้องติดตามให้ครบยี่สิบเอ็ดวัน ก็การยังคงมีเรื่องพวกนี้ก็คงยังคงสร้างความกังวลให้กับคนเดินทางอยู่ นอกจากนี้สธ.จุดพบชาวต่างชาติสามรายที่มาจากประเทศที่มีความเสี่ยงบินตรงมาลงภูเก็ตอ๋อนี่คืออีกกลุ่มหนึ่งนะในวันที่สี่ พฤษภาและวันที่ห้ากับสิบสามพฤษภาพบว่ามีไข้มีตุ่มน้ำใสตุ่มหนองเข้าข่ายโรคฝีดาษลิงส่งตัวมาที่สถาบันบำราศนราดูร เพื่อทำการตรวจแยกเชื้อตรวจแยกโรคพบหนึ่งคนเป็นเชื้อเริมชนิดที่หนึ่งคืออาการมีการติดต่อทางผิวหนังส่วนอีกสองคนคาดว่าติดเชื้อจากการใช้อุปกรณ์ชกมวยร่วมกันในค่าย ก็คือไม่ใช่อยู่ดีใช่ไหม คืองงนะคือเขามีอาการแล้วเขาก็มาขอตรวจเองหรือว่ายังไงเรา เอ่อต้องมีอาการแล้วมาขอตรวจเองแน่ๆเสร็จแล้วก็ตื่นตกใจก็เลยส่งมาที่สถาบันนี้ซึ่งอยู่ในกรุงเทพแน่ อ่าทีนี้เขาก็บอกว่านิยามของคนที่ต้องสงสัยว่ามีฝีดาษวานร ก็คือฝีดาษลิง monkeypox มีอยู่สองส่วน อาการแรกมีไข้ร่วมด้วยเจ็บคอ หรือถ้าไม่ใช่เจ็บคอก็คือปวดศีรษะปวดเมื่อยกล้ามเนื้อปวดหลังต่อมน้ำเหลืองโต โดยต้องร่วมกับอาการทางระบาดวิทยา กำหนด เอ่ออาการที่สองคือมีผื่นตุ่มนูนผื่นกระจายอยู่ตามใบหน้าลำตัวแขนขา แต่ลำตัวจะน้อยเอวไม่มากลักษณะเป็นผื่นก่อนและตุ่มนูนเปลี่ยนเป็นน้ำใสปรับเป็นตุ่มหนองและตกสะเก็ดบวกกับประวัติทางระบาดวิทยา โอ้แต่ว่าทั่วโลกเนี่ยมีรายงานพบผู้ป่วยของ monkeypox แล้วสี่ร้อยหกราย ผู้ต้องสงสัยผู้ป่วยสงสัยแปดสิบแปดรายรวมแล้วสี่ร้อยเก้าสิบสี่รายในสามสิบสองประเทศ ก็ประเทศละสักสิบห้าคน ส่วนใหญ่ประเทศต่างๆรายงานลักษณะเป็นผู้ป่วยมาจากต่างประเทศตอนนี้ที่สีเข้มคืออังกฤษหนึ่งร้อยหนึ่งรายเยอรมนียี่สิบ ยี่สิบสองรายสเปนหนึ่งร้อยสามสิบเก้าโปรตุเกสเจ็ดสิบสี่แคนาดาหกสิบสาม แล้วก็ประเทศที่พบผู้ป่วยรายงานใหม่เมื่อยี่สิบเก้าพฤษภาคมคืออ้อไม่ใช่เม็กซิโกไอร์แลนด์เอกวาดอร์มอลตาปากีสถานอย่างละหนึ่งราย ก็เริ่มในหลายประเทศเริ่มพบผู้ป่วยแล้วแต่ในอาเซียนยังไม่พบผู้ติดเชื้อ แล้วทีนี้มาตรการล่ะครับมาตรการมีอะไรไหมเอ่อ ก็บอกว่า หากมีความเสี่ยงไปสัมผัส หากมีความเสี่ยงไปสัมผัสเสี่ยงต่ำ ก็ขอให้สังเกตอาการตนเองใกล้อาการตัวเองใกล้ชิดแต่ไม่ต้องกักตัวสามารถออกไปทำงานได้แต่หากมีการสัมผัสเสี่ยงสูงให้กักตัวเองที่บ้าน ยี่สิบเอ็ด วัน มุกนี้ไม่เอาได้ไหมทั้งนี้แอลกอฮอล์สามารถฆ่าเชื้อได้จึงขอให้ประชาชนคงมาตรการป้องกันตนเองสูงสุด มาตรการเดิมมุกเดิมล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์สวมหน้ากากอนามัย <laughs> เกี่ยวด้วยเนาะเกี่ยวด้วย ถามว่าช่วงก่อนโควิดมีเรื่องปัญหาพวกนี้ไหม เราก็ต้องยอมรับว่าไม่ได้ติดตามอะไรเป็นคนปิดหูปิดตาแต่ว่า ก็ ลางๆว่ามันจะไม่ได้มีนะเพราะก็มีเดินทางอยู่ทุกปีก็จะไม่ได้มีหรือหรือหรืออาจจะมีแต่เราไม่ได้สนใจแต่ว่าพอมีโควิดปุ๊บก็จะมีการสนใจเรื่องพวกนี้มากเป็นพิเศษนะครับ ก็ต้องรอดูกันต่อไปอย่างที่บอกนะครับว่ากระแสนี้จะจุดติดหรือไม่เพราะว่า บางหน่วยงานก็ก่อนโควิดก็ไม่ได้มีข่าวดังอะไรแต่พอโควิดปุ๊บโอ้โหมีบทบาทมากมาย ครับก็รอดูกันต่อไปนะครับตอนนี้เพื่อนๆฟังแล้วคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับขอบคุณที่รับฟังนะครับ